Top five ด้านล่างเนี่ยนะครับ ที่สภาพัฒน์วิเคราะห์มาทุกปีเนี่ย เจ้าของ ท้องถิ่นนะครับ ท้องที่ที่เขาได้อยู่อาศัยมาดั้งเดิม นะครับ หลาย ๆ ท่านก็มีผู้บริหารภาคเอกชนนะครับ ที่เติบโตที่
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 3. คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนแผนพัฒนาจังหวัด
ในเวทีที่ทำแผนบอกว่า เราขอได้ไหมว่าเราขอตั้งเป้าแบบว่าเราจะแซงอำนาจเจริญ